สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง The Toylet แล้วก็เรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ หากเราจะพูดถึงเรื่องของเรือดำน้ำในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยที่หลายๆคนอาจจะคิดถึงกลุ่มเรืออูนะครับ ซึ่งเป็นเรือดำน้ำของฝั่งเยอรมนีนะครับ แต่ว่าแม่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรือดำน้ำสัญชาติญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอาวุธลับของประเทศญี่ปุ่นด้วย ซึ่งมีสมาชิกหลายคนขอเข้ามานะครับ นั่นก็คือเรือดำน้ำ I-400 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบินนะครับ มาชมกันดีกว่าว่าเรื่องราวและก็ข้อมูลของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบินนะครับ จริงๆแล้วแนวคิดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าประเทศญี่ปุ่นจะคิดขึ้นมาเป็นประเทศแรกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศแรกที่มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองเพียงแต่ว่าเนี่ยอังกฤษก็ไม่สามารถสร้างออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้นะครับ ประเทศสองที่สร้างได้สำเร็จนั่นก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่าก็สร้างได้ออกมาแบบว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่รวมถึงว่าไม่มีบทบาทอะไรเลยในสงครามโลกครั้งที่สองรวมไปถึงเยอรมันนะครับ ก็มีแนวคิดนี้เหมือนกันแม้ว่าเรือดำน้ำของเยอรมันอย่างเรืออูเนี่ยจะเข้าขั้นตำนานและสำหรับความเป็นฝูงหมาป่าของเขาออกล่าเป็นฝูงนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Wolf Pack นั่นเองอ่ะสำหรับประเทศที่ผลิตสำเร็จจริงๆ แล้วก็นำมาใช้งานในสงครามโลกครั้งที่สองได้เนี่ยนั่นก็คือจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ โดยผู้ที่ริเริ่มแนวคิดนี้นะครับ นั่นก็คือจอมพลยามาโมโตะอีกแล้วนะครับ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยนั่นก็คือการที่จะมีกองเรือสักกองหนึ่งนะครับ ที่สามารถเล็ดลอดหลบหลีกกองเรือของศัตรูได้ แล้วก็ไปโผล่ที่ไหนบนโลกก็ได้ แล้วทำการโจมตีหลังจากนั้นก็ถอนกำลังออกมาอย่างที่แบบว่าเงียบกริบนะครับ ไม่มีใครรู้ต้นตอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดเกี่ยวกับอาวุธที่น่ากลัวมากๆสำหรับยุคนั้นนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ซึ่งไอเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็ตอบโจทย์นี้นะครับ ซึ่งด้วยแนวคิดนี้นะครับ มันก็เกิดโปรเจกต์ลับขึ้นมานั่นก็คือโปรเจกต์ I-400 นะครับ ซึ่ง พลเรือเอกเอ่อยามาโมโตะยศณตอนนั้นนะครับ ก่อนที่จะได้เป็นจอมพลเนี่ยก็เป็นผู้บัญชาการการสร้างขึ้นมาเองเพียงแต่ว่าท่านเนี่ยเสียชีวิตไปซะก่อนก่อนที่โปรเจกต์นี้จะเสร็จสิ้นนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของโปรเจกต์ I-400 นะครับนั่นก็คือแทรกซึมไปให้ใกล้ชายฝั่งของสหรัฐอเมริกามากที่สุด แล้วก็ทำการลอบโจมตีเมืองใหญ่ๆบริเวณชายฝั่งของอเมริกานะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการบั่นทอนกำลังใจสร้างความสับสนให้กับกองทัพอเมริกา และหลักๆที่น่าจะมีผลมากๆนั่นคือสร้างความหวาดกลัวให้กับพลเรือนนะครับ ซึ่งพลเรือนก็มีบทบาทสำคัญในการที่แบบว่า จะออกสิทธิ์ออกเสียงให้อเมริกาเนี่ยอาจจะล้มเลิกสงครามไปนะครับ เหมือนอย่างครั้งสงครามเวียดนามนั่นเองสำหรับเจ้าโปรเจกต์ I-400 นะครับ แน่นอนว่าด้วยความที่เขาเป็นเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบินนะครับ ถ้าจะใช้ตัวเรือดำน้ำชิ้นเดียวหรือว่าลำเดียวนะครับ อาจจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงของเออเรียกได้ว่าไงโรงเก็บเครื่องบินด้านบนนะครับ โปรเจกต์นี้เลยเริ่มด้วยการที่เอาตัวเรือดำน้ำสองลำนะครับมายึดติดกันให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็รองรับโรงเก็บเครื่องบินที่จะสร้างอยู่บนตัวเรือดำน้ำอีกทีนึง และสำหรับตัวเครื่องบินนะครับก็มีการปรับปรุงเหมือนกันให้แบบว่าพับปีกเป็นไปในลักษณะลู่ไปด้านหลังได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ในโรงเก็บเครื่องบิน และสิ่งที่สำคัญที่สุดในปฏิบัติการนี้นะครับ นั่นก็คือระยะเวลาในการที่จะทำการโจมตีหรือว่าเตรียมการก่อนปล่อยเครื่องบินออกไปเนี่ยต้องมีระยะเวลาที่น้อยที่สุดเพื่อป้องกันการถูกตรวจพบจากเรือของฝั่งอเมริกานะครับ แต่ปัญหาก็คือเครื่องบินเหล่านี้นะครับ ก่อนที่จะออกปฏิบัติการเนี่ยต้องทำการอุ่นเครื่องเพื่อเป็นการอุ่นน้ำมันเครื่องให้ลดความหนืดลงไป แล้วก็มีสภาพพร้อมที่จะใช้งานจริงๆนะครับ โดยการอุ่นน้ำมันเครื่องเนี่ยเรียกได้ว่าต้องใช้ระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากๆสำหรับโครงการนี้ในตอนแรกนะครับ ซึ่งไอ้ปัญหาเนี้ยตอนแรกเขาจะแก้ไขโดยการที่แบบว่าจะติดเครื่องอุ่นน้ำมันเครื่องไว้ก่อนนะครับ ติดเครื่องเครื่องบินเพื่อวอร์มเครื่องไว้ก่อน ในขณะที่เรือเนี่ยอยู่ใต้น้ำนะครับ แต่ว่าผลของการที่จะทำอย่างนี้เนี่ยคือเครื่องบินเนี่ยก็จะปล่อยไอเสียออกมาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายมากๆต่อตัวนักบิน แล้วก็ กำลังพลที่อยู่ในเรือดำน้ำนะครับ วิธีแก้ของเขาเนี่ยทางวิศวกรนะครับ ก็เลยสร้างห้องสำหรับอุ่นน้ำมันเครื่องขึ้นมา เพื่ออุ่นน้ำมันเครื่องให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมก่อน แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี้ยให้กับเครื่องบินในขณะที่เรือเรือเรือดำน้ำนะลอยลำขึ้นนะครับ เพื่อที่จะใช้เวลาน้อยที่สุดในการออกปฏิบัติการนั่นเอง โดยวิธีการทำงานนะครับ เมื่อเรือลอยสู่ผิวน้ำแล้วเนี่ยก็จะเข็นเครื่องบินออกมา จากนั้นก็จะทำการติด ทุ่นลอยน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยเครื่องบินออกปฏิบัติการออกไป และเมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติการหรือว่าทิ้งระเบิดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เครื่องบินก็จะลงจอดบริเวณใกล้ๆกับเรือนะครับ โดยเรือเนี่ยจะมีการติดตั้งเครนขนาดเล็กไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เมื่อเครื่องบินจอดแล้วเนี่ยก็จะใช้เครนเนี่ยยกเครื่องบินขึ้นมาเก็บบนเรืออีกทีนึงนั่นเอง และนั่นก็คือปัญหาของเรือ I-400 แล้วก็การแก้ปัญหาของวิศวกรญี่ปุ่นนะครับ มาดูกันที่การต่อเรือกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรือ I-400 เนี่ยมีต้นกำเนิดเดียวกับเรือยามาโมโตะเลยนะอ่ะซึ่งเขาเนี่ยถูกต่อในเอ่ออู่ที่ฮิโรชิมานะครับ ซึ่งเรือดำน้ำ I-400 นะครับก็ต่อเสร็จเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ทั้งนี้เท่านั้นยังไม่พอนอกจากจะมี I-400 แล้วนะครับยังมี I-401 I-402 นะครับ โดย สี่ร้อยหนึ่ง กับ สี่ร้อยสอง เนี่ยก็ถูกต่อที่อีกอู่หนึ่งนะครับ ต่อที่อู่เมืองนางาซากินั่นเอง จริงๆแล้วนะครับ เรือดำน้ำในชั้น I-400 Class Sen toku เนี่ยมีกำหนดการสร้างทั้งสิ้น สิบแปด ลำนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อสร้าง I-400 สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยสอง ไปแล้วเนี่ย เสร็จแค่ สาม ลำ ที่เหลือเนี่ยก็ถูกยกเลิกการดำเนินการทั้งหมดนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเจ้า I-400 นะครับ เรือดำน้ำในชั้นนี้นะ จัดได้ว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่บอกว่าใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขามาพร้อมกับความยาวถึง สี่ร้อย ฟุตนะครับ มีระวางขับน้ำถึง ห้าพันห้าร้อย ตันเลยทีเดียว แล้วก็มีพิสัยการปฏิบัติการเนี่ยถึง สาม หมื่นเจ็ดพัน ไมล์ทะเลเลยทีเดียว และสำหรับหมัดเด็ดของเรือ I-400 นะครับ แน่นอนว่าเป็นเรือดำน้ำมันก็ต้องมีตอร์ปิโดนะ และก็ที่เด็ดกว่านั้นนั่นก็คือเครื่องบินทะเลนะครับ อย่าง เอชิ เอ็ม หก เอ หนึ่ง ซีแลน นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินทะเลเนาะ ก็มีต่อลำนะครับ บรรทุกเครื่องบินซีแลนเนี่ยสามลำด้วยกันนะครับ แต่ละลำเนี่ยก็บรรทุกระเบิดในขนาด แปดร้อย กิโลกรัมจำนวน สาม ลูก บรรทุกระเบิดในขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมจำนวน สิบสอง ลูก โดยเครื่องบินซีแลนนะครับ เรียกได้ว่าแต่ละลำเนี่ยมีการทาสีเคลือบสำหรับเรืองแสงไว้ด้วย เพื่อที่จะใช้สำหรับในการประกอบอาวุธในเวลากลางคืนนะครับ ทำให้มันสามารถปฏิบัติการได้ในเวลากลางคืนด้วย มันก็เหมาะมากๆสำหรับการพรางตัวนะครับ โดยในแต่ละลำนะครับใช้ระยะเวลาในการเตรียมพร้อมก่อนขึ้นบินเนี่ยเป็นเวลา เจ็ด นาที โดยรวมๆแล้วเนี่ยทั้งสามลำนะครับก็ใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นในการขึ้นบินนะครับ ไม่ใช่ว่า เจ็ด นาทีบวกกันบวกกันแล้วได้ ยี่สิบเอ็ด นะ มันจะมีระยะห่วงต่อในการทำนู่นทำนี่อีกนะครับ มันเลยใช้ระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีในการขึ้นบินสำหรับภารกิจของเรือในชั้น I-400 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลแทบจะไม่มีเลยทีเดียวในห้วงนั้นนะครับ แต่ก็มีข้อมูลหนึ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน ต้องบอกว่าเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบินนะครับ ลำหนึ่งรับภารกิจในการที่จะทิ้งระเบิดเพื่อเป็นไปในลักษณะของการวางเพลิงให้เกิดไฟป่านะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับ นั่นก็คือเพื่อสร้างไฟป่าให้ถาโถมเข้าไปทำลายเมืองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยภารกิจนี้นะครับถูกเริ่มต้นในช่วงรุ่งสางนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเนี่ยการทิ้งระเบิดนะครับเป็นไปในลักษณะของการทิ้งแบบสุ่มนะครับ แล้วก็จากระเบิดเพลิงทั้งสามลูกที่ทิ้งลงไปเนี่ยระเบิดสองลูกไม่ทำงานทำงานแค่ลูกเดียวนะครับ มันก็ทำให้การวางเพลิงไฟป่าครั้งนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่เพราะว่าไฟป่าเนี่ยไม่ได้เป็นไปในลักษณะของวงกว้างนะครับ แล้วก็มีการควบคุมไว้ได้นั่นเองทำให้ไม่มีความเสียหายสักเท่าไหร่นัก ต่อมานะครับก็มีการพูดถึงภารกิจ Operation พี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นภารกิจอาวุธเคมีไม่ใช่เคมีอาวุธชีวภาพอย่างนี้ดีกว่านะครับ นั่นก็คือการปล่อยหนูการปล่อยแมลงต่างๆ เพื่อเป็นการแพร่การละโรคแพร่โรคระบาดสำหรับในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แต่ว่า Operation นี้เนี่ยก็ถูกยกเลิกไปนะครับ เพราะเมื่อมีการประเมินผลแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่ใช่ลักษณะของการทำสงครามกับสหรัฐแล้วล่ะ จะเป็นการทำสงครามกับมวลมนุษยชาติแล้วนะครับ นั่นก็อาจทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยถูกลุมได้นะครับ เมื่อ Operation พี เอ็กซ์ ถูกยกเลิกไปใช่ไหม สุดท้ายเป้าหมายก็มาอยู่ที่การโจมตีประตูกั้นน้ำคลองปานามานะครับ ซึ่งไอ้แผนโจมตีประตูกั้นน้ำคลองปานามาเนี่ยจะถูกดำเนินการในห้วงหลังเเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ไปนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ดันยอมแพ้ซะก่อนในวันที่ สิบห้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบห้า มันก็ทำให้เรือดำน้ำอย่างโปรเจกต์ I-400 ไม่ว่าจะเป็น I-400 สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยสอง นะครับ ทั้งสามลำเนี่ยถูกกองทัพเรือสหรัฐเข้ายึดนะครับ ก็ยึดเพื่อที่จะไปศึกษาไปศึกษาเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็สหรัฐก็มีความที่จะต้องจำใจทำลายโปรเจกต์นี้ไปนะครับ เนื่องจากว่าทางสหภาพโซเวียตเนี่ยพอทราบเรื่องว่าทางสหรัฐยึดโปรเจกต์ลับของญี่ปุ่นได้นั่นคือโปรเจกต์ I-400 เนี่ยก็จะทำเหมือนว่า คือมีคำร้องที่จะเข้ามาขอศึกษาเทคโนโลยีร่วมกันนะครับ แต่สหรัฐเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าถ้าให้โซเวียตศึกษาร่วมกันด้วยเนี่ยซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาระหองระแหงเล็กๆน้อยๆกันอยู่แล้วนะครับสหรัฐเล็งเห็นว่าถ้าสหภาพโซเวียตได้เทคโนโลยีนี้ไปเนี่ยในอนาคตนะครับหากสหภาพโซเวียตพัฒนาได้เสร็จสิ้นเนี่ยจะเป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นปัญหาเป็นศัตรูที่น่ากลัวสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับ ทางสหรัฐก็เลยต้องจำใจจมเรือ I-400 สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยสอง ลงไปทั้งสามลำเลยนะครับสำหรับข้อมูลทั่วไปของเรือ I-400 นะครับเรือ I-400 เนี่ยก็มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร มีความกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตร แล้วก็กินน้ำลึกนะครับอยู่ที่ เจ็ด เมตร เครื่องยนต์นะครับสำหรับใช้ขับเคลื่อนบนน้ำเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ ตัวนะครับมีแรงขับอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ใต้น้ำนะครับใช้เครื่องยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ให้แรงขับอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย แรงม้า มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด นอตในกรณีที่อยู่บนผิวน้ำนะครับแล้วก็ สิบสอง นอตใต้น้ำอาวุธประจำเรือนะครับก็จะมีท่อยิงตอร์ปิโดจำนวน แปด ท่อยิงนะครับมีปืนใหญ่ในขนาด สิบสี่ เซนติเมตรแบบ Type หนึ่งจำนวน หนึ่ง กระบอกนะครับแล้วก็ปืนต่อต้านอากาศยานในขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร สาม แท่นยิงแท่นยิงละ สาม กระบอก และสำหรับเครื่องบินที่เขาบรรทุกไปนั่นก็คือ เอชิ เอ็ม หก เอ หนึ่ง ซีแลน นะครับก็สามารถเลือกติดตั้งอาวุธได้ สาม แบบนะครับนั่นก็คือตอร์ปิโดจำนวน สี่ ลูก หรือว่าจะเป็นระเบิดขนาด แปดร้อย กิโลกรัมจำนวน สาม ลูกนะครับหรือว่าจะเป็นระเบิดในขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมจำนวน สิบสอง ลูกนั่นเอง และนั่นก็คือเรื่องราวของเรือบรรทุกเครื่องบินในชั้น I-400 Class Sen toku นะครับหรือว่าโปรเจกต์ลับของญี่ปุ่นนั่นเองเป็นเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ลับของประเทศญี่ปุ่น ชักงงไหมชักพันกันละอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าจะมีเรื่องราวใดที่ผมอาจจะกล่าวผิดพลาดไปบ้างนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้เลยแล้วก็รบกวนท่านผู้รู้นะครับคอมเมนต์ให้ผมด้านล่างด้วยความสุภาพทีนะครับและถ้าหากมีท่านใดอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอยากให้ผมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมจะพยายามไล่เลียงนำมาพูดคุยกันนะครับและสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับ
Into the toilet as fast as